เยลลี่ลูกหัวใจสีสีมากินกัน สีเขียวและสีเหลืองมากินกัน กินแล้วนะ อืม อืม สีส้มและสีแดงอุ้ยน่ารัก มากินกันเลย อืม อมยิ้มลูกตากลิ่นแตงโมและกลิ่นแอปเปิ้ลมากินกัน เป็นทั้งของกินและของเล่นดูสิมีไฟที่ด้ามมือจับด้วยนะโอ้ น่าสนุกมากินกัน อืม อืม กลิ่นส้มและกลิ่นองุ่น ดูสิมีไฟด้วยนะดูสิสวยน่ารักอ่ะมากินกันเลย อืม อืมอร่อย มากินกัมมี่เซตฟาสต์ฟู้ดกันพิซซ่าและเฟรนช์ฟรายอุ้ยน่ารักอ่ะ มากินกันเลย อืม อืม ไอศครีมและน้ำอัดลมอุ้ยน่ารักอ่ะน่ากินมากินกัน อีน่ารักอ่ะมากินกัน อืม อืม เซตกัมมี่ Kitchen Time มาดูกันว่าข้างในจะมีรูปอะไรบ้างอุ้ยน่ารักน่ากินนะ โอ้ โอ้ โอ้มากินกัน อุ้ยน้องไก่อุ้ยน่ารักอ่ะเหมือนมากเลยอ่ะน้องไก่ชิ้นที่หนึ่ง อืมน้องไก่ชิ้นที่สองอืม แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นที่หนึ่งแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นที่สอง อืม ไข่ดาวชิ้นที่หนึ่ง ไข่ดาวชิ้นที่สอง อืม เยลลี่น้องหมูเด้งมากินกันอุ้ยน่ารักอ่ะ แกะออกมาเป็นเยลลี่ใสๆแบบนี้กินแล้วนะ อืม กัมมี่มาการอง candy มากินกัน ว้าวสีสวยมากเลยอ่ะ มาการองสีชมพู อืม มาการองสีเขียว อืมอร่อยอ่ะ มาการองสีเหลือง อืม มอนสเตอร์กัมมี่ป๊อป เป็นกัมมี่ลูกสับปะรดมากินกันเลย มากินกันเลย อืม อืม กัมมี่ลูกสับปะรดเซตสองมากินกันต่อ มากินกันเลย อืม อืม กัมมี่ลูกเปลือกหอยเป็นสีมิติเลยนะมาแกะดูกันว่าจะมีความน่ารักเป็นไงบ้าง อู้มีกลิ่นหอม ว้าวน่ารักมากๆเลยนี่เป็นสีมิติมาชิมกันเลย อืมสอดไส้ราสเบอร์รี่ อืม อร่อยอ่ะ อืม เยลลี่นักรบไทยสีส้มนักรบกระบองอู้สีแดงนักรบศอกสั้นสีเท่สมาร์ทมากินกัน มากินกันเลย อืม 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 สีเขียวเป็นนักรบดาบสีน้ำเงินเป็นนักรบธนูอู้เท่มากินกัน ว้าวสีสวยมากมากินกันเลย อืม อืม อืม